สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาเปิด F2 ลาเวนเดอร์กันนะคะ ตัวนี้นะคะลาเวนเดอร์เราหมัก F2 ไว้นอกตู้เย็น 3 วันนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นลาเวนเดอร์ที่เราใช้นะคะจะเป็นลาเวนเดอร์แห้งแบบนี้เนาะสำหรับน้ำ1ลิตรนะคะ เราใช้ลาเวนเดอร์ประมาณ 2 ช้อนชาเนาะหรือเพื่อนๆจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ แต่เรามาทดลองเปิดกันดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะฟูหรือเปล่านะคะเนาะเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ไม่ฟูนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าลาเวนเดอร์เขาไม่ได้มีน้ำตาลเยอะนะคะ แต่ลาเวนเดอร์มันจะหอมมาก เราจะกรองดอกออกนิดนึงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันดูนะคะ หอมลาเวนเดอร์มากค่ะ อร่อยค่ะ หอมสดชื่นไม่ซ่ามากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบซ่าเนาะ โอเคเลยค่ะ รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมให้แบบ หอมนี่ให้เต็ม5เลยค่ะ รสชาติถ้าคนที่ไม่ชอบความซ่าก็โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปมาติดตามกันนะคะ ว่าเราจะทำ F2 รสไหน แล้วเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ สนุกไปกับการทำ Kombucha นะคะ